Fortuner Legender ขับ สี่ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โล กับคันนี้เลยนะครับ คันนี้มาในปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆเลยนะ ได้หน้ากระจังสวยๆ แบบนี้มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะ นี่ไฟของเขาเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อกันที่ด้านข้างของเขานี่ได้ล้อแม็กสเปคเดิมนะครับ แต่ที่ใหม่คือได้ยางใหม่เพิ่งลงดินนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า สติกเกอร์ยังอยู่อยู่เลยนะครับ ใช้ไปอีก สามสิบ ปีนี่สบายๆเลยนะ เดี๋ยวเข้ามาดูต่อกันที่ภายในของเขานี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เบาะดำคาดแดง สวยงามมากๆนะครับนี่คอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีริ้วรอยนะ หน้าจอทัชสกรีน คันนี้ได้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญนี่เลยนะครับ มีเกียร์โฟร์อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับตามออปชันได้เลยนะ และพวงมาลัยของเขานะครับมี multifunction มี cruise control ตรงนี้นะครับ ป้องกันออกนอกเลนนะครับ ป้องกันการชนอยู่ครบเลยเลขไมล์แท้ๆแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่ และคันนี้นะอย่างที่บอก ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนนะครับ คู่มือการใช้งานของ Toyota นี่ก็อยู่ให้ครบคันแบบนี้เลย และมีกล้องบันทึกการเดินทางด้านหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูต่อกันที่ด้านหลังนะครับนี่เบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพดีนะครับ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะ นั่งกันได้ เจ็ด คนเลย ภายในกว้างขวางฝ้าเพดานนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับนี่สวยงามมากๆ เดี๋ยวมาดูต่อกันที่รอบคันนะครับคันนี้ได้บอดี้สีขาวหลังคา black top ติดสีเดิมๆนะครับ มีโลโก้ Sigma โฟร์มาให้แล้วเรียบร้อย และได้ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ครบแบบนี้เลยนี่โลโก้ Legender นะครับ สวยแบบนี้มีพรมเข้ารูปให้รอบคันแบบนี้เลยนะ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะครับ การันตีให้เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ กับรถสวยๆ คุณภาพดีๆ แบบนี้นะ วันนี้ค่าตัวของเขาเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ใครซื้อสดก็ไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนกับเขาแค่ สองหมื่น บาท สูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ และวันนี้มี มีคันนี้มาให้ดูแล้ว แต่ยังไม่พอนะครับ เพราะที่ร้านยังมีรถอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะครับ New X นะครับ Pajero เยอะแยะมากมายเนาะ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆคุณภาพดีทักเข้ามาได้เลยนะ